2ตัวมา1ตัวบนครับผมครับ งวดที่ผ่านมา เลข3เข้าที่ หลักหน่วยครับผม กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผม ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม <coughs> สูตรเราใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวก3คงที่นะฮะ ได้4แล้ว3 8 3บวก5เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก3เป็น14นะฮะ คำนวณได้4 4บวก1เท่ากับ5นะครับ3 4 5ก็มีหลายสูตร2 3 4 5สูตรนี้คำนวณได้4กับ5นะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่มารับชมครับผมครับสวัสดีครับ